I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับทำสูตรนะครับ หัวเชื้อน้ำผึ้งผลไม้รวมนะครับผม ก็ต้องออกตัวก่อนเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ต้องบอกว่า ผมได้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาจาก นานา YouTube ทุกท่านนะครับ ที่กรุณาแชร์สูตรมาให้นะครับ แล้วก็ผมก็พยายาม เอามาดัดแปลงแล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ก็ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับผม สำหรับส่วนประกอบที่ใช้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ จะมีนะครับน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งเนี่ยก็ใช้ประมาณ1แก้วเล็กนะครับก็หรือประมาณ1เป๊กนะครับ โอเคถัดมาก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ก็เน้นเป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกนะครับ หรือว่ากล้วยน้ำว้าที่งอมเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เนี่ยก็ผมใช้ประมาณ 1-2 หวีนะครับ ก็แล้วแต่ว่า เพื่อนๆจะใช้ปริมาณเยอะแค่ไหนนะครับ ลองกะดูได้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นมะขวิดนะครับมะขวิดนี่ก็ผมก็สั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยถุงเล็กๆนะครับ ก็เลยสั่งมา3ถุงนะครับ ก็กะปริมาณคร่าวๆเอานะครับ ก็ไม่ได้ ต้องเป๊ะขนาดที่ว่าจะต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ลองกะปริมาณดูจากส่วนผสมหลักนะครับ อีกหนึ่งส่วนผสมเลยก็คือลูกยอนะครับ ลูกยอก็ตัวนี้เป็นลูกยอสุกนะครับ ก็สำหรับผมนี่ลูกยอหายากมาก <laughs> นะครับ สุดท้ายผมก็ไปสั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ประมาณ1กิโลนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนถัดไปนะครับ วิธีทำส่วนผสมต่างๆนะครับผม สำหรับวิธีทำขั้นตอนแรกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก กล้วยก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเริ่มจากกล้วยน้ำว้าก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีภาชนะที่จะใส่นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนี่นะครับ ก็เป็นโหลนะครับที่จะ ใช้สำหรับ หมักหัวเชื้อนะครับผมนะครับ ก็สำหรับกล้วยน้ำว้าเนี่ยเราก็จะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยก็จะซอยให้ ค่อนข้างละเอียดหน่อยนึงนะครับ เพื่อช่วยในการย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็ทำแป๊บเดียวครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าอุปกรณ์พร้อมนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกว่าผมจะหาอุปกรณ์ <laughs> แต่ละอย่างได้นี่ก็ ค่อนข้างยากครับ ยิ่งลูกยอเนี่ยผมตามหามานานมากครับ นะครับ ลูกยอที่หายากมากครับแล้วก็ มีทั้งสุกทั้งไม่สุกนะครับถ้าไม่สุกนี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็จะใช้เป็นลูกยอสุกนะครับ ก็จริงๆมีหลายๆสูตรนะครับมีชิปกล้วยชิปลูกยออย่างนี้นะครับชิปมะขวิดอย่างนี้นะครับก็อีกหลายๆสูตรนะครับผมก็พยายามศึกษาอยู่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะลอง ทำมาทดลองใช้นะครับถ้าเกิดมัน work มันยังไงเนี่ยผมก็จะมาแนะนำต่ออีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับ วิธีทำนะครับ นะครับ สำหรับกล้วยนี่ก็ผมจะหั่นเป็นแว่นๆนะครับ ก็ ผมจะหั่นบางๆเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อเวลาที่เขาจะ ย่อยสลายเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ อ๋อผมลืมให้เพื่อนๆดูอีก หนึ่งส่วนผสมที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวนะครับแหมลืมไปได้ยังไงเนี่ยคือที่ลืมเพราะว่า ขวดใหญ่ครับแล้วก็ผมวางไว้ที่หนึ่งครับ ก็นี่ครับมาแล้วครับ เป็นกากน้ำตาลนะครับก็เป็นกากน้ำตาลนะผมสั่งขวด6กิโลมาเลยนะครับทีเดียวนะครับจบไปนะครับก็ สั่งแกลลอนใหญ่มาเลยนะครับก็เป็นกากน้ำตาลนะครับเพื่อนๆอีกหนึ่งส่วนผสมนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้เรามาทำกล้วยกันก่อนนะครับมาเตรียมกล้วยให้พร้อมก่อนนะครับ ก็จะหั่นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดนะครับ โอเคก็สำหรับกล้วยเราหั่นเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอา ใส่ลงในถังเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นถังที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำกล้วยให้เสร็จเลยนะครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เตรียมกล้วยน้ำว้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับโอ้ เยอะเลยครับเต็มถังเลยนะครับ ดีนะเนี่ยเอาถังใหญ่มา <laughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ผมก็จะเตรียมลูกยอนะครับ ก็เตรียมลูกยอสุก นะครับก็ วิธีทำนะครับก็เหมือนกับ ทำกล้วยเมื่อกี้นะครับ ก็หั่นให้เป็นแว่นๆนะครับ เล็กๆบางๆนะครับ พอถ้าเป็นลูกยอสุกเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างจะยุ่ยเลยนะครับ ก็นี่นะครับ ก็เตรียมเหมือนเตรียมกล้วยเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ใช้ทั้งหมด1กิโลเลยนะครับผม ก็ส่วนผสมทุกอย่างก็ไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะครับ ก็ใกล้เคียงประมาณนี้ก็ โดยส่วนตัวคิดว่าโอเคแล้วครับเพื่อนๆนะครับว่าแต่ละท่านก็น่าจะหา วัตถุดิบค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ บางท่านก็มีแค่ลูกยอนะครับก็มีน้ำหมักลูกยอบางท่านก็มีมะขวิด นะครับก็ทำเป็นชิปมะขวิดนะครับ บางท่านก็ ถนัด ทำชิปกล้วยนะครับเพราะว่ากล้วยนี่ หาง่ายครับเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูหลายๆสูตรนะครับว่าสูตรไหน จะเหมาะกับเรานะครับแล้วก็สูตรไหนที่ ปลาเข้าดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับก็ ค่อยๆลองทำดูแล้วก็ ค่อยๆมาแชร์ให้เพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเตรียมลูกยอทั้งหมดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆโอ้หั่นสนุกเลยครับนะ ก็สำหรับในขั้นตอนนี้นะครับผมก็เตรียมลูกยอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ก็ได้ทั้ง ลูกยอนะครับแล้วก็ กล้วยนะครับอยู่ในถังนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะครับหนักใช้ได้เลยนะครับก็ครึ่งถังนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะ ใส่มะขวิดลงไปนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวผมดูกล้องก่อนนิดหนึ่งนะครับพอดีตั้งฝั่งตรงข้ามว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ แบบนี้โอเคครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่มะขวิดเข้าไปเลยนะครับ ใส่3ห่อเลยครับเพื่อนๆมันไม่เยอะครับนิดเดียวครับ เป็นมะขวิดสดนะครับ เป็นเนื้อมะขวิดนะครับ เราก็มาหมักทำหัวเชื้อทำชิปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมก็หาไม่ได้นะครับ มะขวิดเนี่ยหาไม่ได้เลยนะครับสุดท้ายก็ไปเจอใน Shopee นะครับ หายากนะครับจะสั่งตาม Facebook ก็ยังไม่สุกนะครับ ก็ต้องรอรอบกันไปนะครับก็เลยไม่ได้ทำสักทีนะครับพอมาเจอ องค์ประกอบต่างๆใน Shopee มีให้ผมครบเนี่ยก็เลยจัดเลยครับเพื่อนๆ ก็โอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยก็ใส่มะขวิดเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆก็เนี่ยนะครับเป็น น้ำผึ้งนะครับแหม ถ้าเป็นน้ำผึ้งมะนาวก็จะอร่อยเลย <laughs> ก็โอเคครับก็เดี๋ยวใส่น้ำผึ้งตามเข้าไปนะครับเพื่อนๆอ๋อยังไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับยังมีอีก ขั้นตอนหนึ่งครับแม่ลืมไปได้ยังไงนะครับ หอมครับน้ำผึ้งนี้จะช่วยเพิ่ม กลิ่นหอมนะครับให้กับ หัวเชื้อนะครับ หอมละมุนเลยนะครับ โอเคนะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับให้เพื่อนดูก่อนอึ๊บขยับหน่อยนะครับนี่นะครับ สำหรับอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือ กากน้ำตาลนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเปิดนะครับผมยังไม่เปิดเลย <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อน วันนี้เพิ่ง หั่นกล้วยหั่นมะขวิดมามือลื่นครับ <laughs> หมุนไม่ออกครับ โอเคแล้ว ก็กากน้ำตาลนี่ก็ Shopee ครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่หาวัตถุดิบยากนะครับก็ Shopee มีเลยนะครับสบายนะครับ ก็สำหรับกากน้ำตาลนี่ก็ กากเอานะครับเพื่อนๆพอประมาณนะครับ เขาเป็น จุลินทรีย์นะครับช่วยย่อยนะครับแล้วก็ ทำให้ ลูกยอกับกล้วยไม่เน่าเสียนะครับก็ กากเอานะครับเพื่อนๆ จริงๆแกลลอนเล็กก็มีนะครับแต่ว่า ไหนๆจะสั่งแล้วก็เก็บไว้เลยครับทีเดียวครับ ราคาไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ครับ รู้สึกแกลลอนเล็กน่าจะ1กิโลหรือ 1.5 ครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเป็นแกลลอนใหญ่6กิโลนี้ก็100 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ นะครับมารอบเดียวจบเลย นะครับ ก็โอเคแล้วครับกากน้ำตาลก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเค โอเคครับก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะคนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาที่คนก่อนนะครับ สำหรับในขั้นตอนนี้นะครับก็แค่ คนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ บางสูตรก็เอากล้วยไปปั่นนะครับแต่ว่าก็ ใช้ได้เหมือนกันครับปั่นไม่ปั่นนะครับ เพราะว่าสุดท้ายก็ ย่อยสลายทั้งหมดนะครับ ถ้าอยากเร็วหน่อยก็ปั่นครับ นี่นะครับโอ้ได้กลิ่นเลยนะครับกลิ่นกากน้ำตาลนะครับ กลิ่นกากน้ำตาลกลิ่นน้ำผึ้งกลิ่นลูกยอนะครับ ออกแรงนิดหนึ่งครับ <laughs> โอ้ถังเดียวนี่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ทั้งปีนะครับ <laughs> โอ้เยอะมากครับ เยอะมากครับ ก็เดี๋ยวคนไปเรื่อยครับเพื่อน ผมยังมีลูกยออีกนะครับก็เดี๋ยวอาจจะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับเป็นน้ำหมักลูกยอนะครับ ลูกยอยังเหลืออยู่นะครับแต่ว่ามันยังไม่สุกดีครับผมก็เลยแบ่งไว้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้า สุกได้ที่เมื่อไหร่เนี่ยก็เดี๋ยว จะลองทำอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นน้ำหมักลูกยอนะครับ มีหลายสูตรเลยครับเพื่อนๆนะก็ต้องขอบคุณนะนะครับที่กรุณานะครับแชร์สูตรนะครับ ให้เพื่อนๆนักตกปลาทราบนะครับตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับผมก็ได้อานิสงส์มาจากน้าๆทุกท่านนะครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับผ่านช่องทางนี้เลยนะครับผม นะครับก็เผื่อจะมีผลงาน ดีๆเหมือน น้าๆหลายๆท่านบ้างนะครับ อะไรที่ว่าดีก็ต้องลองครับเพื่อนๆ <laughs> ต้องลงมือทำครับ นะ ก็ของผมนี่ยังมีสูตรเหยื่อสำเร็จอีกนะครับก็ กำลังทดสอบอยู่นะครับ ในส่วนของเหยื่อสูตรเหยื่อสำเร็จเนี่ยก็ ใส่แต่ของดีๆเลยครับต้องบอกงี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิด ได้สูตรสำเร็จแล้วก็ โอเคแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ สูตรเหยื่อตกปลานะครับปั้นตะกร้อนะครับ ลำขนมปังอย่างนี้นะครับก็มี หลายสูตรครับแต่ว่าก็ยังลองอยู่นะครับ ปรับใช้ให้มัน ตรงกับ ตัวเรานะครับ อันไหนง่ายอันไหนสะดวกนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ โอ้ได้เหงื่อเลยนะครับ ก็ สำหรับ น้ำผึ้งนะครับหมักผลไม้รวมนะครับก็ เราจะพักแบบนี้นะครับทิ้งไว้ยาวไปเลยนะครับ ก็3 เดือน 5 เดือนนะครับก็ คอยดูเอานะครับว่า เขาเริ่มย่อยสลายแล้วหรือยังนะครับก็เดี๋ยวถังนี้ผมปิดไว้ยาวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อย มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทดสอบอีกทีก็น่าจะประมาณปีหน้านะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ต้อง ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็เข้ามาติดตามรับชมสุดปังนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับกดติดตามให้สุดปังด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ